ต้องไปเจอผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับในช่วงต๋องพากินตีพาเที่ยวครับ
ไป
What's wrong with me?
สวัสดีครับผมต๋องชวนชื่น
สวัสดีครับ ตี้สมเจตครับ
เราสองคนนะครับนำคุณผู้ชมมายังเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นจังหวัด Kanchanaburi และวันนี้นะครับเราจะมารู้จักไกด์พิเศษของเรานะซึ่งจะนำคุณผู้ชมแล้วก็เราสองคนนะพากินพาเที่ยวนั่นก็คือท่านนายกเมืองท่าเรือพระแท่นนะครับท่านนายกวิชัยโรจน์ศิริครับ
เชิญครับ
นายกครับช่วยบอกกันที่กินที่ว่าโด่งดังที่สุดเนี่ยในเมืองท่าเรือพระแท่นนี่มีอะไรบ้างครับอย่างเลยท่าน
ครับผม ประเดี๋ยวสักครู่นึงครับเราจะพาท่านไปกิน ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูขายมาแล้ว70 ปี
โอ้โห
เชิญนะครับ เชิญครับ
ไปครับไป
กินก่อนเลยครับ
โอ้ปัจจุบัน นายกครับ
ครับ
ผมเห็นโลโก้นี่มันห้องน้ำเนี่ยครับ
อ๋อมันมีอะไรอยู่ในนี้หน่อยครับเดี๋ยวไปถ่ายให้เรียบร้อยก่อน
มันมี
เดี๋ยวมัน
นะครับผม
มีอะไรกินเหรอครับมันห้องน้ำ
มีครับเดี๋ยวนี้มีเฉลยครับ
ก็ลองดูเหมือนกันครั้งแรกว่ามัน
เชิญนะครับ
จะอร่อยไหม
เชิญครับ
ตามมาครับตามมาครับ
เริ่มต้นก็สนุกกันแล้วครับ นายกวิชัยพาสองหนุ่มของเรามาที่ห้องน้ำแทนที่จะไปร้านก๋วยเตี๋ยวที่แท้อยากโชว์ห้องน้ำของศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเทศบาลท่าเรือพระแท่นนั่นเอง ห้องน้ำที่นี่ติดแอร์เย็นฉ่ำพร้อมมีป้ายแนะนำสถานที่กินที่ขึ้นชื่อของที่นี่ไว้ด้วย
นายกครับ
ครับผม
ที่นายกจะพาผมไปกินก๋วยเตี๋ยวติดแอร์เนี่ยนายกเลี้ยงผมไหวไหมครับ
ไหวครับ
ไหวแน่เลยครับ
ไหวแน่นะครับ
ไหวครับ
ไหวกันดูสิครับ
เอ้าพวกเรา
โอ้โห
โอ้ยเป็นไงครับ
แน่นอนครับไหวครับ ครับผม
ผู้ชมประชาชนนี่ก็ให้การต้อนรับกับทีมงานของเรานะครับโบกไม้โบกมือนะฮะน่ารักจริงๆคนท่าเรือเนี่ย
You used to get it in your fishnets, now you only get it in your night dress. Discarded all the naughty nights for niceness, landed in a very
นี่ฉลอง
หลังจากที่นั่งรถรางชมเมืองท่าเรือกัน ตอนนี้สองหนุ่มพร้อมเพื่อนๆ ก็มานั่งเย็นใจที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูติดแอร์เจ๊จวน ร้านนี้เป็นร้านขึ้นชื่อขายมายาวนาน เป็นที่ยอมรับของรสชาติความอร่อยครับ อิ่มอร่อยกันทั่วหน้าก็มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันบ้างครับ ที่นี่คือศาลเจ้าแม่ทับทิมศาลที่คนท่าเรือให้ความเคารพ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ท่านนายกนะฮะได้นำพวกเรานะครับมาไหว้ศาลเจ้าแม่ทับทิมหรือว่าศาลอาม่านะครับเพื่อขอพรเป็นสิริมงคลแล้วหลังจากนี้พาพวกเราไปไหนครับท่านครับ
ลงเจนะครับท่านนายกครับ
เข่งติวตัวครับ
เข่งสิวตัว
ครับผม
และนี่ก็คือขนมขึ้นชื่อของท่าเรือพระแท่นอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นคือขนมข้าวเกรียบปากหม้อนั่นเอง
ขนม
ครับผม
นะฮะ
ก่อนจะไปไหว้ใช่ไหมฮะที่โรงเจ
ก่อนจะไหว้ครับ
ครับ
แวะทานอีกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมพร้อมๆกับนายกเลยดีกว่านะครับ
ครับผมเชิญครับ
อ่ะมา
ก็เดี๋ยวผมจะพาไปทานน้ำเบี่ยงจุ้ยครับน้ำเก่าแก่ไม่ใช่จับเลี้ยงนะ
ที่บอกว่าเป็นรากบัว
เอาละครับมาถึงร้านเหลียงจุ้ยครับท่านนายก
ครับไอ้น้ำเหลียงจุ้ยนี่มันทำมาจากอะไรครับผม
มันมีแก้ควยด้วย
ครับ
แล้วก็มีรากบัวสดต้ม
รากบัวด้วยนะครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลเราขอชนเป็นพี่น้องร่วมสาบาน
พิสูจน์ ไป
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วกินแล้ว
วันนี้ขอบคุณแม่ติ๋มมากนะฮะแม่ติ๋มครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
และตอนนี้นะฮะเราสามคนก็ยืนอยู่ที่ไหนครับท่านครับ
ที่โรงเจเคงซิวตัวครับ
ครับผม
และนะข้างหลังเรานี่ก็คือวิหารของท่านอาจารย์โหพัฒน์เชิญครับ
อ่ะมาเลยครับเราไปกราบไหว้กันครับ
ตามเรามาเลยครับ
อาจารย์โหพัฒน์ท่านเป็นผู้เคร่งครัดในระเบียบวินัยหลังจากมรณภาพสภาพศพไม่เน่าเปื่อย
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดท่าเรือนะครับก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวท่าเรือเนี่ยมาสักการะเป็นประจำนั่นก็คือ
หลวงพ่อเพชรครับ
หลวงพ่อเพชรมีอีกชื่อหนึ่งว่า
พระใหญ่น่วม
อีกวัดหนึ่งที่ท่านนายกวิชัยพาทีมงานเรามาครับวัดท่าเรือพระประธานบูชาประจำวัดนามว่าหลวงพ่อเพชร
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดตะคลำเอนมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก็คือหลวงพ่อดำ
ครับผม
อ่ะงั้นเรามาขออนุญาตกราบไหว้หลวงพ่อดำก่อนนะฮะ
ครับผมครับผม
สุดท้ายของต๋องพากินตี้พาเที่ยวมาที่ชุมชนบ้านตะคำเอนชุมชนที่เอกลักษณ์เฉพาะตัวเพราะสืบเชื้อสายมาจากลาวที่นี่ต้อนรับพวกเราด้วยลอดช่องแสนอร่อยครับ
ท้ายนี้อยากให้ท่านนายกฝากถึงประชาชนในพื้นที่แล้วก็ประชาชนที่จะมาท่องเที่ยวที่ท่าเรือพระแท่นครับ
ถ้าเรือเป็นเมืองหน้าด่านของจังหวัดกาญจนบุรีเรามีของดีมากมายเรามีวัฒนธรรมพื้นถิ่นที่น่ารักเรามีชุมชนที่น่ารักมีความเมตตานะฮะและพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าบ้านที่ดีที่จะต้อนรับพวกท่านนะครับก็ขอเชิญครับทุกท่านที่มาแวะนะครับชาวเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นยินดีต้อนรับครับ
ครับผมเดี๋ยวไปพบกับบรรยากาศภาพคอนเสิร์ตกันดีกว่าครับ
ครับเชิญครับอร่อยมากครับ
โอ้โห
โอ้ยพี่ภูมิอาหารน่าทานมากแล้วนี่สถานที่ท่องเที่ยวเห็นแล้วแบบอยากพาสาวๆมาอะไรอย่างงี้ป่ะฮะ